อย่าลืมแบ่งเวลาแบ่ง effort นะแบ่งสมาธิมาดูหุ้น tech จีนบ้างหรือว่า จะ tech ไม่ tech ก็ได้แต่ว่าหุ้นจีนมันก็จะดีขึ้นโดยรวมๆนะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่ต้องมาโฟกัสกับหุ้นจีนมากขึ้นครับ
ครับคนที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเลยในเรื่องนี้ก็คือจีน คุณก็ไปจีน นะครับเพราะว่าปีนี้จีนจะเติบโตดีที่สุดในโลก
ของจีนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้ถ้ามองจากภาพทั้ง fund flow ภาพทั้งเงินเฟ้อภาพทั้งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจีนเป็นทิศทางที่ผมว่า PE ยังไม่แพงนะ ตรงนี้เข้าใจว่ายัง-1
ถ้าให้เลือก1 asset 1 asset เท่านั้นนะครับ แล้วถือไป 6 เดือนจากเนี้ย
ครับ
ดร.โจ๊กจะเลือก asset ไหนครับ
ของใครของมันนะ10คนอาจจะคิดได้10แบบนะครับแต่ที่แน่ๆคือว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับว่า ปลดล็อกนะฮะไอ้ความที่ลบกับรัฐบาลนะฮะเจรจาตบจูบกันมา2ปีกว่าเนี่ยมันมาถึงจุดน่าจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เพราะอันนี้บริษัทแถลงเองนะฮะออกมาเป็น
ค่ะ
statement เลยว่าเราจะทำแบบนี้ก็แปลว่าต้องตกลงกับเป่ยจิงหรือว่ารัฐบาลจีนได้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันก็เลยเป็นความหวังที่ ปะทุขึ้นมานะฮะไม่ใช่แค่ว่า เรื่องของ crackdown น่าจะหมดไป นะฮะเพียงแต่ว่านอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของมูลค่าที่มันน่าจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากแต่ละบริษัทเนี่ยมันก็จะเข้า IPO ของมันได้ด้วยนะมันเป็นการพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือมันไม่ใช่แค่ว่าปัญหาเดิมหมดไปกลายเป็นว่าโอ้โหมันกลายเป็นการแก้ปัญหาที่มันเป็นโอกาสใหม่ขึ้นมาด้วย นะครับแล้วมันก็แต่ทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะอาลีบาบาแล้วนะฮะการว่าบริษัทเทคอื่นก็เริ่มเห็น
อืม
roadmap ว่าเฮ้ยสุดท้ายกูต้องทำเงี้ยมันจะรอดเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกคนก็เห็น
อืม
roadmap หมดแล้วว่า
ค่ะ
สุดท้ายถ้าไม่อยากโดน crackdown ก็ต้องทำแบบนี้นะฮะมันก็เลยกลายว่าตอนนี้มีแต่มุมมองเชิงบวก
อืม
โยนเข้ามาในหุ้น tech จีน นะครับนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องโฟกัสกันให้ดีนะก็อย่าลืมแบ่งเวลาแบ่ง effort นะแบ่งสมาธิมาดูหุ้น tech จีนบ้างหรือว่า จะ tech ไม่ tech ก็ได้แต่ว่าหุ้นจีนมันก็จะดีขึ้นโดยรวมๆนะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่ต้องมาโฟกัสกับหุ้นจีนมากขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าลองนำ แว่นตาของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตมาสวมนะคะคราวนี้อาจจะต้องใช้ของคุณชาลีมังเกอร์ด้วยเพราะว่าก็เคย มองเห็นโอกาสในอาลีบาบานะคะก็เคยเข้าซื้อมาก่อนนะคะแล้วก็มันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่มี regulatory risk นะคะมีความเสี่ยงเรื่องของนโยบายเรื่องของ policy ตอนนี้มันดูเบาบางลงนะคะแล้วก็มีโอกาสแบบที่พี่อาร์ตได้พูดถึงมานะคะมีโอกาสไหมที่เราจะเห็น Berkshire ถือเข้าไปซื้อหุ้นอาลีบาบาหรือว่าเข้าไปซื้อหุ้นในเครือของที่แตกออกมาที่ split ออกมาเป็น6บริษัทเนี่ยหรือ1ใน6
ตัวแม่เนี่ย คงไม่มีแหละเพราะว่าชาลีมังเกอร์ก็เพิ่งบอกไปว่าเป็นความผิดพลาดที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขา ครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะดียังไงมันจะเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตที่แข็งแกร่งยังไง
ค่ะ
มันก็ยังเป็นบริษัทค้าปลีกอยู่ดี นะแต่จริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องของมันมี
ค่ะ อืม
hidden meaning ที่เขาพูดไม่ได้ก็คือว่า มันมีเรื่องของความเสี่ยง นะเกี่ยวกับการเมืองจีน นะแต่ว่าปู่ชาลีจริงๆเขาไม่ได้มีปัญหากับระบบของจีนนะ
ค่ะ
นะปู่ชาลีเนี่ยแล้วเขาไม่เคยว่าไม่เคยต่อ
อืมดูอาจจะชื่นชมด้วยซ้ำ
ใช่ไม่เคยต่อว่าในเรื่องนี้เลย นะเป็นมุมมองเชิงบวกพอๆกับป๋าพอๆกับเรดาริโอนะแต่ว่าบัฟเฟตเนี่ยผมเชื่อว่าเท่าที่ตามเขามามันเดาได้ว่าเขาไม่ได้ชอบระบบแบบจีนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็น
ค่ะ ค่ะ
Berkshire โดยรวมผมเชื่อว่าคงไม่ได้ซื้อ อาลีบาบา นะฮะแต่ว่าไอ้ BYD ตอนนั้นเนี่ย ปู่วอร์เรนก็เข้าไปซื้อตามคำแนะนำของปู่ชาลี ครับแต่ตอนนี้ก็ขายมาอีกเหมือนกันซึ่ง
ค่ะ ก็ขายรัว
ผมก็ ใช่ขายรัวๆซึ่งผมก็มั่นใจว่าเป็นเรื่องของนี่แหละความเสี่ยงทางการเมืองนะที่มันมีผล แน่นอนนะครับก็ทำให้เขาต้องขายออกมานะครับแล้วก็ อย่างอื่นคงเรื่องของอาลีบาบาคิดว่าไม่น่าจะเข้าไปซื้อนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าแล้วไอ้บริษัทที่แตกกระจายออกมาจากอาลีบาบา
ๆค่ะที่แตกมาเป็น 6ค่ะ
จะซื้อไหมผมคิดว่า มีความเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าแน่นอน เป็นลำดับท้ายๆอ่ะนะฮะเพราะว่าปู่เนี่ยกว่าจะซื้อหุ้นจีนแต่ละตัวเนี่ยยากเย็นนะฮะแล้วบางทีซื้อมาเร็วก็ มีสิทธิ์ที่จะขายออกเร็วนะอย่าง BYD ซื้อมาเกือบ20 ปีนะแต่ว่าอย่างปิโตรไชน่าหุ้นน้ำมันจีนอันนั้นเคยขายในแค่ปีกว่าๆก็ขายทิ้งนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ปู่จะแบบ จะ ไม่ใช่ priority ใช้คำนี้อีกทีก็แล้วกันครับ
ค่ะอืมสำหรับปู่ไม่ใช่ priority สำหรับพี่อาร์ตล่ะคะ
สำหรับผมนะฮะผมก็ดูอยู่ถ้า สำหรับผมก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากแล้วก็ อาลีบาบาก็เคยมีอยู่นะฮะแน่นอนผมก็ดอยเหมือนที่หลายคนดอยแต่ว่า ถ้าเกิดแตกออกมานะฮะมัน เนื่องจากผมอ่านเรื่องของอาลีบาบามาเยอะนะฮะหุ้นที่แตกออกมาจากตัวแม่ของอาลีบาบาจะเรียกตัวแม่ไม่ได้สิเพราะมันไม่ใช่เป็นบริษัทย่อย spin-off ออกมาแต่มันแบ่งออกเป็น 6 บริษัท
ค่ะ
หุ้นที่แตกออกมาจากอาลีบาบาเดิมอะนะฮะ
ค่ะ
ผมคงสนใจทุกบริษัทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนต้องดูที่ valuation ครับนะครับถ้าเกิดมันแพงก็ไม่ซื้อครับ
ควรลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนคะหรือว่าหุ้นกลุ่มไหน
เออ คือถ้าพูดแล้วอาจจะขำผมนะ คือถ้า recession ก็ถ้าเป็นผมผมก็อยู่ในเอเชียเนี่ยแหละ นะครับ อย่างแรกเอาคำว่า recession ก่อนรอบนี้มันก็จะมีให้เราเลือกว่าคุณจะเป็น hard landing soft landing นะหรือ delay landing no landing เนี่ยคงไม่มีแล้วแหละนะครับเพอเจอร์มากคำนี้ว่าแล้วนะฮะ ก็มันมีแน่ๆ landing เพียงแต่ว่าก็ผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ย FED น่าจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มันเกิด hard landing ถ้าเกิดคุณไปจับน้ำเสียงเจโรม พาวเวลจริงคุณจะรู้ว่าแม้แต่เขาก็เริ่มทำใจแล้วอะ ว่า landing มันมาแน่ แต่เขาน่าจะพยายามทำให้มันเป็น soft landing ให้ได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในการ soft landing ก็ไม่ถึงขนาดที่จะทำให้เราลงทุนไม่ได้ มันคือยังลงทุนได้นั่นเองนะครับ ก็ในจังหวะที่ลงทุนเนี่ยก็เราอาจจะยังอยู่ใน asset ที่ จะต้องเน้นความปลอดภัยหน่อย นะครับเช่นนะครับคนที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเลยในเรื่องนี้ก็คือจีน
อืม
คุณก็ไปจีน นะครับเพราะว่าปีนี้จีนจะเติบโตดีที่สุดในโลก นะมากกว่า 5% แง่ๆทรงนี้ นะฮะทรงนี้คือหน้ากว่า 5% นะดีที่สุดนะครับ ลองลงมาก็คนที่ได้ประโยชน์เมื่อจีนเติบโตดีนะไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันนะครับ แล้วก็ ล่าสุดประธานาธิบดีไต้หวันนี่จะไปเยือนจีนด้วยนะทำเป็นเล่นนะฮะ ฮ่องกงไต้หวันเกาหลีพวกนี้ น่าจะไปได้หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น
อืม
นะครับ แต่ผมว่าไม่ค่อยไว้วางใจญี่ปุ่นเพราะว่ากังวลเรื่องของนโยบายการเงินเขาอาจจะพักไว้ก่อนนะครับ ลองลงมาก็คือเป็นนี่เนี่ยแหละย่านนี้เลย Southeast Asia โดยเฉพาะพี่ไทย ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับนี่คือในแง่ของ Equity นะแต่หลักๆแล้วอ่ะในช่วง recession มันจะเป็นภาวะ risk off แน่นอนอาจจะมี risk on risk off เรื่อยๆแต่ risk off น่าจะมีมาบ่อย การลงทุนในบอนด์จึงยังน่าสนใจอยู่ นะครับการลงทุนในบอนด์น่าสนใจเช่นเดียวกับการลงทุนในทองคำเพราะว่าดอลลาร์อ่อนแน่นอนภายใต้ recession ดอลลาร์จะอ่อน นะครับเพราะว่าอะไร เอาก็คนหนีเข้าสู่ safe haven กันหมดเลย และ safe haven ตอนนี้เขาก็มองว่าเอเชียเนี่ยแหละ นะฮะ safe สุดไม่ว่าจะเป็นเงินเยนหรือแม้กระทั่งเงินบาทนั้นดอลลาร์ก็จะอ่อนครับ ดอลลาร์อ่อนบวกกับภาวะ recession ทองมันก็จะดูโอเค
อืม
แต่ทีเนี้ย บิตคอยน์ได้ไหม BTC นะครับ ผมว่าก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งได้ นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งได้บิตคอยน์เพราะว่ายิ่งเกิดเรื่องของไอ้เสถียรภาพของเงิน fiat แบบนี้เนี่ยบิตคอยน์มันก็ดูดีดาทันที เห็นไหมบอกแล้วให้มาเล่นให้มาถือ นะพวก digital currency ดูปลอดภัยกว่าเยอะเลยมันก็เถียงไม่ได้นะ ต้องยอมรับว่าแม่งปลอดภัยกว่าว่ะ นะครับคือก็กลับมาว่าบิตคอยน์มันก็อาจจะดีดาได้นะครับในกรณีที่ FED ไม่ทำ QT นะ ต้อง mark ไว้ก่อนนะ
อืม
ปัญหาเงินเฟ้อยังแก้ปัญหาอะไรของเขาไม่รู้จบเลยแต่ของจีนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้ถ้ามองจากภาพทั้งฟันโฟลภาพทั้งเงินเฟ้อภาพทั้งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจีนเป็นทิศทางที่ผมว่า PE ยังไม่แพงนะตรงนี้เข้าใจว่ายัง-1 SD นะครับแต่ตอนที่ลงไปต่ำๆมันลบประมาณ 3.5 SD เสียมันก็นานๆเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นภาวะที่ลงทุนได้แล้วถ้าใครลงไปศึกษาหุ้นจีนดีๆอ่ะโอ้โหคุณจะเจอหุ้นที่แบบว่า มันสนุกอ่ะแล้วมันลงทุนง่ายสำหรับผมว่าต้องสนุกก่อนต้องได้กำไรปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะครับถ้ามี3ปัจจัยนี้ผมว่าหุ้นจีนอ่ะเป็นน่าจะเป็นตลาดเดียวในปีนี้ที่ให้คุณได้อ่ะแล้วน่าจะได้ตังค์ด้วยครับผม
ค่ะโอ้โหไอเดียนี้คือครบเลยนะคะสนุกปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้กำไรนะคะพี่มี่ได้พูดถึง3 concept นี้นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสนใจหุ้นจีนมากขึ้นนะคะกีตาร์เชื่อว่าหลายคนสนใจอยู่แล้วอาจจะรอจังหวะนะคะแต่ว่านอกเหนือจากจังหวะแล้วนะคะการเลือกหุ้นดีเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะที่นักลงทุนจะต้องรู้จักส่วนนี้นะคะคือตัวหุ้นเนี่ยโอ้โหหลายพันตัวนะคะทั้งในเซี่ยงไฮ้ในเซินเจิ้นนะคะสำหรับพี่มี่ผู้มีประสบการณ์มาก่อนนะคะคัดกรองหุ้นยังไงหุ้นสเปคไหนที่พี่มี่ชอบ
ส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยหุ้นจีนเนี่ยผมจะชอบบริษัทที่เกาะเกี่ยวไปกับการเติบโตของนโยบายภาครัฐหมายถึงรัฐบาลทำอะไรไม่อยากไปขวางเขาเพราะว่ารัฐบาลเขามีอำนาจอะไรที่ค่อนข้างดุเดือดนะครับเช่นเขามีแผนจะขยายไอชนชั้นกลางจาก
ค่ะ
300-400 ล้านคนเนี่ยให้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเพราะนั้นสินค้าและบริการอะไรที่คนชั้นกลางใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารร้านอาหารโรงแรมอะไรพวกนี้สำหรับผมถือว่าน่าสนใจหมดถ้าเราซื้อได้ที่ PE ไม่แพงนะครับรวมถึงจริงๆภาคธนาคารเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหา property เนี่ยตอนนี้ปรับฐานจบแล้วนะลงมาตัวละ 90% ถ้าเข้าไปเลือกดีๆเนี่ยจริงๆผมเป็นคนชอบลงทุน property ไทยนะครับหลายคนจะรู้ property จีนเนี่ยก็ง่ายมันเป็น sector ที่ดูง่ายแล้วก็เราสามารถจะไปเยี่ยมชมโครงการได้อันนี้ก็เป็นหนึ่ง area ที่ผมชอบนะครับรวมถึงเรื่อง tech จีน tech จีนนี่ผมก็คิดว่ามันเป็นไอเดียที่ลงทุนง่ายกว่า tech อเมริกา มันมีคำกล่าวว่านะครับ จีนเนี่ยเขาเรียกว่ารัฐบาลจีนเขาปล่อยให้ innovation first and then regulation นะครับ อเมริกาเนี่ย innovation first and then no innovation นะครับ innovation first and then no regulation นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยุโรปเนี่ยก็คือ regulation first and then no innovation นะครับมันก็จะวิธีการคิดเนี่ยไม่เหมือนกันยุโรปก็เละไปก่อนเลยเพราะว่าเริ่ม regulation ก็ถ้าคุณเริ่มด้วยการไปควบคุมมันไม่มี innovation อยู่แล้วแต่วิธีการลงทุนหุ้นเทคเนี่ยผมดูพี่เชาดูหลายๆคนที่เก่งๆนะครับทั้งมีพี่ๆหลายๆคนในไทย VI ที่ไปเนี่ยผมก็ไปดูเสร็จโอ้โห Netflix หุ้นแบบหลายร้อยเด้งเนี่ยไอตอนที่มันไม่มี PE ตอนที่มันมี user growth เยอะๆมันมี ฐานหนังกำลังเพิ่มกำลังมีความเสี่ยงอะไรเยอะแยะเนี่ยหุ้นมันวิ่งขึ้นตลอดทางเลยนะแต่พอมันชัดเจนมี PE มีกำไรเนี่ยโอ้โหตรงนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นตำแหน่งที่ซื้อยากเพราะว่าเริ่มมีคู่แข่งอะไรเข้ามาเยอะมันต้องบรรจบกันของหลายๆโอกาสพอดีถึงจะเกิดโอกาสในการซื้อ Netflix ได้เช่นเราจะรู้ได้ยังไงว่า ตลาดอินเทอร์เน็ตมันจะมาเร็วหรือว่าตลาดสมาร์ทโฟนมันจะเข้ามาเร็วขนาดนี้สมมุตินะครับถ้าไม่มา Netflix อาจจะไม่มีวันนี้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าการเลือกลงทุนในหุ้นอเมริกามันเป็น early stage มากซึ่งถ้าคุณรู้คุณเก่งอ่ะคุณลงทุนได้ผมไม่รู้ไงแต่ผมสมมุติว่าเราลงทุน Amazon ที่บอกว่าตอนอะไรนะครับ .com bubble แตกที่เหรียญกว่าๆใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น 2-3 พันเหรียญโอ้โหมันง่ายมากได้เป็นพันๆเท่าเนี่ยอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราถึงพูดอะไรแบบนี้ได้แต่จริงๆอ่ะตอนก่อนที่ Amazon จะ ค่อยๆต่อขาต่อแขนสร้าง ecosystem ออกมาหรือว่าเจอ AWS เจออะไรที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ขนาดนี้จากร้านขายหนังสือค่อยๆมาขายสินค้าอื่นๆขายเพลงขายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้และขยายไปยุโรปขยายไปประเทศต่างๆเนี่ยมันยากมากเลยที่เราจะรู้ว่าวันนั้นนะมันคือ Amazon แต่ถ้าเกิดเราเอาบทเรียนตรงนั้นน่ะแล้วเรามาดูในตลาดหุ้นจีนเนี่ยแล้วเราซื้ออาลีบาบาแล้วเราคิดว่ามันจะเป็น Amazon เรามองว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มแบบ Amazon เพราะแน่นอนแจ็คหม่าก็ต้องดูโมเดลจาก Amazon ว่าเขาทำอะไรบ้างถูกไหมไอ้อย่างเงี้ยวิธีลงทุนมันจะเหมือนว่ามันจะง่ายกว่าเยอะ
นี้ก็เลยอยากจะเป็นคำถามทิ้งท้ายครับทิ้งท้ายเลยว่ากับรายการคอนเซปต์นะ Follow the Money วันนี้เป็นวันแรกในทุกๆรอบเนี่ยนะฮะผมก็อยากจะถาม guest ของผมทุกท่านเลยว่า ถ้าให้เลือก1 asset 1 asset เท่านั้นนะครับแล้วถือไป 6เดือนจากเนี้ย
ครับ
ดร.โจ๊กจะเลือก asset ไหนครับ
ถ้าตอบเลยเนี่ยผม โดยส่วนตัวเนี่ยคงเลือก Equity แน่นอนนะครับแล้วถ้าจะหนักไปเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในฝั่งของเอเชียแล้วก็อาจจะมองในมุมของจีนเป็นหลักนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างจาก
เพราะว่าอะไรครับ
global macro นิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเรามองในมุมของ global macro เนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นแล้วก็มีความต่างอย่างหนึ่งก็คือว่า investment หรือว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็น process มากกว่าเป็นการซื้อขายหรือว่าถือนะฮะคือบางทีเราบอกว่าตอนนี้เราใช่เราก็บอกว่าเราอยากจะลงทุนไป6เดือนนะครับแต่ว่าถ้าเกิด information อีก1เดือนเข้ามาแล้วเปลี่ยนเนี่ย เราอาจจะมีการขยับได้นะนี่คือแก่นสำคัญของแนวโน้ม ในการมองแบบ top down ลงมาอาจจะต่างจาก bottom up นิดนึง bottom up เนี่ยทุกคนจะคิดว่าถ้าของดีนะฮะโอเคมันมีบางจังหวะที่ราคาขึ้นลงแต่ถ้ามันเป็นของดีสุดท้ายแล้วมันจะต้องอยู่ไปเรื่อยๆถือไปได้ยาวๆ buy and hold ไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ global macro เนี่ยก็ต้องบอกว่า top down เนี่ย information change นะครับ Investor change their mind นะฮะอันนี้ต้อง
อื
คิดนิดหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้ามองในมุมของการฟื้นตัวรอบนี้นะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือมันกระทบกับการเติบโตก็จริงแต่ว่าคงไม่สูงมากข้อ2ก็คือว่าถ้าจะมีจุดที่
ม
กระทบกระเทือนจริงๆเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าดอกเบี้ยมีการ หยุดขึ้นนะครับ เงินเฟ้อเผลอๆอาจจะลงได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีดอกเบี้ยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ใน regime ที่1คือเงินเฟ้อกำลังปรับตัวลงนะครับในขณะที่การเติบโตเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงคราวนี้คำถามก็คือว่า liquidity มันจะเกิดจากตรงไหนเป็นหลักนะครับหรือว่าจะ
อืม
move จากตรงไหนไปตรงไหนจุดที่ผมคิดว่าสำคัญจริงๆเนี่ยก็คือ
ครับ
นักลงทุนก็จะพยายามหาจุดที่1คือเชื่อมั่นกับการเติบโตได้ดีที่สุดข้อ2ก็คือได้รับผลบวกจาก เงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้เรามองว่าคนที่น่าจะได้รับประโยชน์ระยะสั้นมากที่สุดเนี่ยจากแนวโน้มนี้เนี่ยน่าจะเป็นการที่อเมริกาเอาเงินออกจากฝั่ง US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะบอกว่าไปในฝั่งของ emerging market ก่อนซึ่งก็จะเป็น playbook ที่หน้าตาคล้ายๆกับในช่วงที่ ดอกเบี้ยเป็นขาลงแล้วก็ฝั่งของ US ดอลลาร์เนี่ยก็กำลังจะทยอยอ่อนค่าลง
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ